เรื่องพระติสสเถระ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระติสสเถระได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อโกชิ มัง อวทิต มัง เป็นต้น ดังได้สดับมา พระติสสเถระนั้นเป็นโอรสพระปิตุจฉาของพระผู้มีพระภาคเจ้า บวชในการเป็นคนแก่ บริโภคลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้ว ในพระพุทธศาสนา มีร่างกายอ้วนพี มีจีวรรีดเรียบร้อยแล้ว โดยมากนั่งอยู่ที่โรงฉันกลางวิหาร ภิกษุอาคันตุกะทั้งหลายมาแล้ว เพื่อประโยชน์จะเฝ้าพระตถาคต ไปสู่สำนักแห่งเธอ ด้วยสำคัญว่า นี่จักเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ดังนี้แล้ว ถามถึงวัด ถามถึงกิจควรทำมีนวดเท้าเป็นต้น เธอนิ่งเสีย ลำดับนั้น ภิกษุหนุ่มองค์หนึ่งถามเธอว่า ท่านมีพรรษาเท่าไหร่ เมื่อเธอตอบว่า ยังไม่มีพรรษา ข้าพระเจ้าบวชแล้ว ในการเป็นคนแก่ จึงกล่าวว่า ท่านขัวตาผู้มีอายุ ฝึกได้ยาก ท่านไม่รู้จักประมาณตน ท่านเห็นพระเถระผู้ใหญ่มีประมาณเท่านี้แล้ว ไม่ทำวัดแม้มาตรว่าสามีจิกรรม เมื่อวัดอันพระเถระเหล่านี้ถามโดยเอื้อเฟื้ออยู่ ท่านนิ่งเสีย แม้มาตรว่าความรังเกียจก็ไม่มีแก่ท่าน ดังนี้จึงโบกมือเธอยังขัตติยมานะ ให้เกิดขึ้นแล้ว ถามว่า พวกท่านมาสู่สำนักใคร เมื่ออาคันตุกภิกษุเหล่านั้น ตอบว่า มาสู่สำนักของพระศาสดา จึงกล่าวว่า ก็พวกท่านคาดข้าพเจ้าว่า นี่ใคร ข้าพเจ้าจักตัดมูลของพวกท่านเสียให้ได้ ดังนี้แล้ว ร้องให้เป็นทุกข์ เสียใจ ได้ไปสู่สำนักของพระศาสดาแล้ว ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสถามเธอว่า ติสสเป็นอะไรหนอ เธอจึงเป็นทุกข์ เสียใจ มีน้ำตาอาบหน้าร้องให้มาแล้ว ฝ่ายภิกษุเหล่านั้น คิดว่า ภิกษุนั้นคงไปทำกรรมขุ่นมัวอะไรอะไร ดังนี้จึงไปกับพระติสสนั้นทีเดียว ถวายบังคมพระศาสดาแล้ว ได้นั่งณที่ควรข้างหนึ่ง พระติสสนั้นอันพระศาสดาตรัสถามแล้ว ได้กราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุเหล่านี้ด่าข้าพระองค์ พระศาสดาตรัสถามว่า ก็เธอนั่งแล้วที่ไหน พระติสสกราบทูลว่า ที่โรงฉันกลางวิหารพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า ภิกษุเหล่านี้มาเธอได้เห็นหรือ พระติสสกราบทูลว่า เห็นพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เธอได้ลุกขึ้นทำการต้อนรับหรือ พระติสสกราบทูลว่า ไม่ได้ทำพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เธอได้ถามโดยเอื้อเฟื้อถึงการรับบริขารของภิกษุเหล่านั้นหรือ พระติสสกราบทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ได้ถามโดยเอื้อเฟื้อพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เธอได้ถามโดยเอื้อเฟื้อถึงธรรมเนียมหรือน้ำดื่มหรือ พระติสสกราบทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ได้ถามโดยเอื้อเฟื้อพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เธอนำอาสนะมาแล้ว ทำการนวดเท้าให้หรือ พระติสสกราบทูลว่า ไม่ได้ทำพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ติสวัตทั้งปวงนั้น เธอควรทำแก่ภิกษุผู้แก่ การที่เธอไม่ทำวัตรทั้งปวงนั้น นั่งอยู่ในท่ามกลางวิหารไม่สมควรโทษของเธอเองมี เธอจงขอโทษภิกษุทั้งหลายนั่นเสียพระติสสะกราบทูลว่าพระองค์ผู้เจริญพวกภิกษุนี้ได้ด่าข้าพระองค์ข้าพระองค์ไม่ยอมขอโทษเธอพระศาสดาตรัสว่าติสสะเธออย่าได้ทำอย่างนี้โทษของเธอเองมีเธอจงขอโทษภิกษุเหล่านั้นเสียพระติสสะกราบทูลว่าพระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ไม่ยอมขอโทษภิกษุเหล่านี้ลำดับนั้นพระศาสดาเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระติสสนี้เป็นคนว่ายากดังนี้แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายติสสนี้มิใช่เป็นผู้ว่ายากแต่ในบัดนี้เท่านั้นถึงในกาลก่อนติสสนี้ก็เป็นคนว่ายากเหมือนกันเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายทราบความที่เธอเป็นผู้ว่ายากแต่ในบัดนี้เท่านั้นเธอได้ทำอะไรไว้ในอดีตกาลดังนี้แล้วจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงฟังดังนี้แล้วได้ทรงนำเรื่องอดีตมาในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพาราณสีเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสีดาบสชื่อเทวะและอยู่ในหิมวันตประเทศแปดเดือนใครจะเข้าไปอาศัยพระนครอยู่สี่เดือนเพื่อต้องการจะเสพรสเค็มและรสเปรี้ยวจึงมาจากหิมวันตประเทศพบพวกคนเฝ้าประตูพระนครจึงถามว่าพวกบรรพชิตผู้มาถึงพระนครนี้แล้วย่อมพักอยู่ที่ไหนกัน เขาทั้งหลายบอกว่าที่โรงนายช่างหม้อขอรับเธอไปสู่โรงนายช่างหม้อแล้วยืนที่ประตูกล่าวว่าถ้าท่านไม่มีความหนักใจข้าพเจ้าพักอยู่ในโรงสักราตรีหนึ่ง ช่างหม้อกล่าวว่ากลางคืนกิจของข้าพเจ้าที่โรงไม่มีโรงใหญ่นิมนต์ท่านอยู่ตามสบายเถิดขอรับดังนี้แล้วมอบโรงถวายเมื่อเธอเข้าไปนั่งแล้วดาบสแม้อีกองค์หนึ่งชื่อนารทัตมาจากหิมวันตประเทศได้ขอพักอยู่ราตรีหนึ่งกับนายช่างหม้อนายช่างหม้อคิดว่าดาบสองค์มาก่อนพึงเป็นผู้อยากจะอยู่ด้วยกันกับดาบสองค์นี้หรือไม่เราจะปลีกตัวเสียดังนี้แล้วจึงกล่าวว่าถ้าท่านองค์เข้าไปก่อนจักพอใจไซ ท่านจงพักอยู่ตามความพอใจของดาบสองค์ก่อนเถิดขอรับ นารทดาบสนั้นเข้าไปหาเธอแล้วกล่าวว่าท่านอาจารย์ ถ้าท่านไม่มีความหนักใจผมขอพักอยู่ในโรงนี้ราตรีหนึ่งเถิดเมื่อเธอกล่าวว่าโรงใหญ่ท่านจงเข้าไปอยู่ที่ส่วนข้างหนึ่งเถิดดังนี้แล้วจึงเข้าไปนั่งณที่อีกส่วนหนึ่งแห่งเธอผู้เข้าไปก่อนดาบสแม้ทั้งสองรูปพูดปราศัยชวนให้ระลึกถึงกันแล้วในเวลาจะนอนนารทดาบสกำหนดที่นอนแห่งดาบสและประตูแล้วจึงนอนส่วนเทวลดาบสนั้นเมื่อจะนอน หาได้นอนในที่ของตนไม่ นอนขวางที่กลางประตู นารถดาบสเมื่อออกไปในราตรี ได้เหยียบที่ชฎาของเธอ เมื่อเธอกล่าวว่า ใครเหยียบเรา นารถดาบสกล่าวว่า ท่านอาจารย์ผมเอง เทวลดาบสกล่าวว่า ชฎิลโกง ท่านมาจากป่าแล้ว เหยียบที่ชฎาของเรา นารถดาบสกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ผมไม่ทราบว่าท่านนอนที่นี้ ขอท่านจงอดโทษแก่ผมเถิด เมื่อเธอกำลังบ่นอยู่นั่นแหละ ออกไปข้างนอกแล้ว เทวลดาบสนอกนี้คิดว่า ดาบสรูปนี้ แม้เข้ามาจะพึงเหยียบเรา ดังนี้แล้ว จึงได้กลับนอนหันศีรษะไปทางเท้า ฝ่ายนารถดาบสเมื่อจะเข้าไปคิดว่า แม้ทีแรก เราได้ผิดแล้วในท่านอาจารย์ บัดนี้ เราจะเข้าไปโดยทางเท้าของท่าน ดังนี้แล้ว เมื่อมาได้เหยียบที่คอแห่งเธอ เมื่อเธอกล่าวว่า นี่ใคร จึงกล่าวว่า ท่านอาจารย์ผมเอง เมื่อเธอกล่าวว่า ชฎิลโกง ทีแรกท่านเหยียบที่ชฎาของเราแล้ว เดี๋ยวนี้เหยียบที่คอเราอีก เราจักสาปท่าน จึงกล่าวว่า ท่านอาจารย์โทษของผมไม่มี ผมไม่ทราบว่าท่านนอนแล้วอย่างนี้ ผมเข้ามาด้วยคิดว่า แม้ทีแรกความผิดของเรามีอยู่ เดี๋ยวนี้ เราจักเข้าไปโดยทางเท้าท่าน ดังนี้ขอท่านจงอดโทษแก่ผมเถิด เทวลดาบสกล่าวว่า ชฎิลโกงเราจะสาปท่าน นารถดาบสกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ท่านอย่าทำอย่างนี้เลย เธอมิเอื้อเฟื้อถ้อยคำของนารถดาบสนั้น ยังขืนสาปนารถดาบสนั้น ด้วยคาถาว่า พระอาทิตย์มีรัศมีตั้งหนึ่งพัน มีเดชตั้งหนึ่งร้อยมีปกติกำจัดความมืด พอพระอาทิตย์ขึ้นมาในเวลาเช้า ขอศีรษะของท่านจงแตกออกเจ็ดเสียง นารถดาบสกล่าวว่า ท่านอาจารย์ โทษของผมไม่มี เมื่อกำลังพูดอยู่ทีเดียว ท่านได้สาปแล้ว โทษของผู้ใดมีอยู่ ขอศีรษะของผู้นั้นจงแตก ของผู้ไม่มีโทษ จงอย่าแตก ดังนี้แล้ว ได้สาปด้วยคาถาว่า พระอาทิตย์มีรัศมีตั้งหนึ่งพัน มีเดชตั้งหนึ่งร้อยมีปกติกำจัดความมืด พอพระอาทิตย์ขึ้นมาในเวลาเช้า ขอศีรษะของท่านจงแตกออกเจ็ดเสียง และนารถดาบสนั้นมีอานุภาพใหญ่ ตามระลึกชาติได้แปดสิบกัป คือในอดีตกาลสี่สิบกัป ในอนาคตกาลสี่สิบกัป เพราะเหตุนั้นท่านคิดว่า ความสาปจักตกในเบื้องบนแห่งใครหนอแล ดังนี้เมื่อใคร่ครวญไป ก็ทราบว่าจักตกในเบื้องบนแห่งอาจารย์อาศัยความกรุณาในเธอ จึงได้ห้ามอรุณขึ้นด้วยกำลังฤทธิ์ ชาวพระนครเมื่ออรุณไม่ขึ้นอยู่ ก็พากันไปสู่ประตูพระราชวัง แล้วกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ เมื่อพระองค์ทรงครองราชสมบัติอยู่ อรุณไม่ขึ้น ขอพระองค์จงทรงพระกรุณาโปรดให้อรุณขึ้นเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด พระราชาทรงพิจารณาจริยาอนุวัตรมีกายกรรมเป็นต้นของพระองค์มิได้ทรงเห็นการอ่านไม่สมควรอะไรอะไร จึงทรงพระดำริว่า เหตุอะไรหนอ ดังนี้ทรงระแวงว่าชรอยจะเป็นความวิวาทของพวกบรรพชิต ดังนี้แล้วจึงตรัสถามว่าพวกบรรพชิตในพระนครนี้มีอยู่บ้างหรือ เมื่อมีผู้กราบทูลว่าเมื่อเวลาเย็นวานนี้มีพวกบรรพชิตมาสู่โรงนายช่างหม้อพระเจ้าข้าพระราชามีราชบุรุษถือคบนำเสด็จไปที่นั้น ในทันใดนั้นเองทรงอภิวาทพระนารทดาบสแล้วประทับณที่ควรข้างหนึ่งตรัสถามว่าผู้เป็นเจ้านารทะการงานทั้งหลายของพวกชมพูทวีปย่อมเป็นไปไม่ได้โลกเกิดมืดแล้วเพราะเหตุอะไรท่านอันข้าพเจ้าถามแล้วได้โปรดบอกเหตุนั้นแก่ข้าพเจ้านารทดาบทเล่าเรื่องทั้งปวงถวายเสร็จแล้วถวายพระพรว่า อาตมาภาพ อันดาบทรูปนี้สาปแล้วเพราะเหตุนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น อาตมาภาพจึงได้กล่าวสาปบ้างว่าโทษของข้าพเจ้าไม่มีโทษของผู้ใดมีความสาปจงตกลงในเบื้องบนแห่งผู้นั้นแหลก็ครั้นสาปแล้วจึงคิดว่าความสาปจักตกในเบื้องบนแห่งใครหนอเมื่อใคร่ครวญไปก็เห็นว่าในเวลาพระอาทิตย์ขึ้นศีรษะของอาจารย์จักแตกออกเจ็ดเสียง ดังนี้แล้วอาศัยความกรุณาในท่านจึงมิให้อรุณขึ้นไปพระราชาตรัสถามว่าก็อย่างไร อันตรายจะไม่พึงมีแก่ท่านเล่าขอรับ นารทดาบทกราบทูลว่าถ้าท่านขอโทษอาตมาภาพเสีย อันตรายก็จักไม่พึงมี พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงขอโทษเสียเถิด เทวรดาบทกราบทูลว่าชฎิลนั่นเหียบอาตมาภาพที่ชฎาและที่คอ อาตมาภาพไม่ยอมขอโทษชฎิลโกงนั่น พระราชาตรัสว่าขอท่านจงขอโทษเสียเถิดขอรับ ท่านอย่าทำอย่างนี้เทวรดาบทกราบทูลว่าอาตมาภาพไม่ยอมขอโทษ แม้เมื่อพระราชาตรัสว่าศีรษะของท่านจักแตกออกเจ็ดเสียง ดังนี้ก็ยังไม่ยอมขอโทษอยู่นั่นเองลำดับนั้นพระราชาตรัสกับเธอว่าท่านจักไม่ยอมขอโทษตามชอบใจของตนหรือ ดังนี้แล้วจึงรับสั่งให้ราชบุรุษจับเทวรดาบทนั้นที่มือที่เท้าที่ท้องที่คอให้ก้มลงที่บาทมูลแห่งนารทดาบทนารทดาบทกล่าวว่าอาจารย์เชิญท่านลุกขึ้นเถิดข้าพเจ้ายอมยกโทษให้แก่ท่านดังนี้แล้วถวายพระพรว่ามหาบพิตรดาบทรูปนี้หาได้ขอโทษอาตมาภาพตามใจสมัครไม่มีสอยู่ในที่ไม่ไกลสหนึ่ง ขอพระองค์รับสั่งให้เธอยืนทูลก้อนดินเหนียวบนศีรษะแช่น้ำอยู่ในสนั้นแค่คอพระราชารับสั่งให้ทำอย่างนั้นแล้ว นารทดาบทเรียกเทวรดาบทมาว่า ท่านอาจารย์ครั้นฤทธิ์อันผมคลายแล้วเมื่อแสงพระอาทิตย์ตั้งขึ้นอยู่ท่านพึงดำลงเสียในน้ำแล้วโผล่ขึ้นไปเสียโดยทางอื่นก้อนดินเหนียวบนศีรษะของเทวรดาบทนั้น พอรัศมีแห่งพระอาทิตย์ถูกเข้าเท่านั้น ก็แตกออกเจ็ดเสียงเทวรดาบทนั้นดำลงหนีไปที่อื่นแล้วพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระราชาในกาลนั้นได้เป็นอานนท์แล้ว เทวลดาบทได้เป็นติสสะแล้ว นารทดาบทได้เป็นเราเอง ถึงในครั้งนั้น ติสสนี้ก็เป็นผู้ว่ายากอย่างนี้เหมือนกัน ดังนี้แล้ว รับสั่งเรียกติสสเถระมาแล้ว ตรัสว่าติสสะก็เมื่อภิกษุคิดอยู่ว่า เราถูกผู้โน้นด่าแล้ว ถูกผู้โน้นประหารแล้ว ถูกผู้โน้นชนะแล้ว ผู้โน้นได้ลักสิ่งของของเราไปแล้ว ดังนี้ชื่อว่าเวรย่อมไม่ระงับได้ แต่เมื่อภิกษุไม่เข้าไปผูกอยู่อย่างนั้นนั่นแล เวรย่อมระงับได้ ดังนี้แล้วได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า ก็ชนเหล่าใดเข้าไปผูกความโกรธนั้นไว้ว่า ผู้โน้นได้ด่าเรา ผู้โน้นได้ตีเรา ผู้โน้นได้ชนะเรา ผู้โน้นได้ลักสิ่งของของเราแล้ว เวรของชนเหล่านั้น ย่อมไม่ระงับได้ ส่วนชนเหล่าใด ไม่เข้าไปผูกความโกรธนั้นไว้ว่า ผู้โน้นได้ด่าเรา ผู้โน้นได้ตีเรา ผู้โน้นได้ชนะเรา ผู้โน้นได้ลักสิ่งของของเราแล้ว เวรของชนเหล่านั้น ย่อมระงับได้ เรื่องพระติสสเถระจบ